ไป ที่นี่ที่ไหน ไม่รู้
ที่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่ามากับนานา
นานา นานาไม่เต็ม อ่ะเด็กๆเหลืองล่าหน่อยจ้า
ที่เขาลงไปหามาแล้วก็โทรห้อง แม่แหละ
ห้องน้ำอยู่ไหน
มาเราจะพาไป ทอยเล็ต
ไปไป
ใช่ไหม นี่มาจริงหรือเปล่า
ยังไง ทุกคนรวมแก๊งกับเราหมดแล้ว เอาให้เห็นทุ่งบัวตองไหมครับ เอ๊ะ เห็นทุ่งข้างหลังไหมเห็นคนด้วยเปล่า เห็นคนด้วยไหมเห็นอยู่ เธอยักหน้าหมายความว่าเธอไงเธอเห็นเนาะ อ๋อเห็นเราด้วยเหรอ
เห็นแล้วชัดเลย
ว่า
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปนะเรายังไม่ได้ภาพ
ภาพนิ่งอ่ะตัดก่อน
นิ่ง
ไป นอกจากสิ่งสวยงามแล้ว สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ
ขอดูเวลาตรงนี้ด้วยนะ
ห้องน้ำไปขึ้น ห้องน้ำ ไม่มีใครขึ้นเลย
อันนี้เป็นห้องน้ำเสียงเลยนะ
ไป จุดบริการห้องน้ำ อยู่นี้5 บาทครับ5 บาท ดูดิ บอกว่าอ่านว่า ค่าบริการ
ห้องน้ำ5 บาท
ฉี่5 บาท
อาบน้ำ10 บาท
ขี้10 บาท <laughs> โหต้องออกแรงเยอะๆอะ สรุป สรุปเยี่ยวค่ะเสีย5 บาท ขี้ก็ไม่บอก
เหมือนจะปวดขี้
ขออนุญาตนะ
นี่จ่ายไปกี่คน
ใจแล้ว
Oh no!
นี่ อาการเป็นยังไงคนเมารถขึ้นแม่ฮ่องสอนครั้งแรกปะคะ
ครั้งแรกค่ะ
นี่สัมภาษณ์กันหน้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว
ใกล้เกินไปป่ะ
ใกล้เกินไป
จะให้เห็นทุกอย่างเลยเหรอ
เออ
เออ
พอสัมภาษณ์มา ตามมา ตามมา นี่เลย คือเรามาก็ช่วงแบบ เลือะบานเต็มที่ถึงเริ่มโรยแล้ว มันก็เลยจะได้แค่ประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่ ยังถือว่า ดาว ก็ พูด อะไรไปหมดแล้วเนี่ยน่าจะจับมือ ผู้ถูกถ่ายทั้งหลายนะ โอ้โห งอนแง่นไปหมดละงอนแง่นไปหมดละ ต่อไปแหละโฟกัสเลยพอมันไปความลงความลง
แล้วหนูก็มองจออ่ะ
นะเนี่ยพวกป้ากำลังถ่ายกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เล่นไป คนอื่นบ้างเด็กคนอื่นยัง
5 นาทีพอนะ
แพนไปแพน
Thank you
เฮ้ยลุงไปไหนวะ
teacher. No.
เอามือ โอเค ไม่ค่อยสวยว่ะ มันเห็นป่าบางๆ เตะมาเนี่ย
ไปทางไหนกันเดี๋ยวป้าไป ไม่ได้จะเอาหนัง ถ่าย
เดินมาให้
บัดนี้เราก็มาถึงทุ่ง
บัวตอง
บัวตองนะคะ
ซึ่งกว่าจะมาถึงเป็นไงสะบักสะบอม
อ้วกแตกเมากันเป็นแถว เฮ้ยฉันไม่เมานะ
เอาเหรอ
อะไรจ๊ะ ไม่ได้เมาเหล้านะ
ทุ่งบัวตองทุ่งบัวตอง
เมารถ เมารัก
ซีซั่น
ซีซั่น2
2000
25
รถมาครับรถมา
เข้ามุมเข้ามุม
หนูก็แพนตามนะ
ไป
ไป ตามมา โอ๊ยบอกด้วยสิโอ้โห เดินชนโบ๊ะบะไปหมด
ระวังระวัง
ไม่ยอมบอกเลยนางแบบยิ่งตาบอดอยู่
อ๋อ
ครับ
เขาให้เราตะคุบเต็มที่
แพนเป็นไปข้างๆยาวยังไงเธอพาเราหน่อย
20 วิแล้ว ยืดมา
ได้ รู้สึกได้อะว่ามันกลางเยอะไป
ฟ้า ฟ้าสวย แดดแรง เออ ทางลมด้วยนะ สวยจังเลยท้องฟ้าสดใสเก่งไหม นั่นแหละมุมเดิม
ทุ่งบัวตอง ปีนี้อาจจะดู drop ๆไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรก็ยังคงความ เป็นทุ่งบัวตองเนาะบรรยากาศดีอากาศดี แกมีเว้าๆไปหลายจุดอยู่เนาะมองดูเหมือนเขาจะไม่ขึ้นอ่ะ เออ ต้นไม่ขึ้น ดอกก็เลยไม่มาเป็นเรื่องปกติเนาะ เห็นไหม pan ส่งไปค่ะส่งไป pan ไปรอบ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  เอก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  อ้าวหดลงมา กด
ชี้ ชี้หันซ้ายอีกนิดนึงโอ้หันหน้าเลยหันเออหันเชิดขึ้นหน่อย
อ่ะสวยทุกลูก
เออยังไม่ได้ถ่ายเลยภาพเมื่อกี้ไม่เอารอบมา
เสร็จแล้ว อ่ะก็อ่ะ ไม่ใช่เมื่อกี้นี้เอาเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ ชี้ชี้ชี้ไม่เอาแหม่เลยชี้เฉย
ชี้